ສະບາຍດີ LT Vision อินโดนีเซียพร้อมทดลองทางรถไฟความเร็วสูงฝีมือจีน ทางรถไฟความเร็วสูงสายจาการ์ตาบันดุงระยะทดลองมีความยาว 14 กิโลเมตร ตั้งอยู่สถานีรถไฟเตกรัวและลาน เชื่อมทางรถไฟหมายเลข 4 โดยการทดลองเดินรถรางไฟฟ้า มีกำหนดเริ่มต้นช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ระบบพลังงานของทางรถไฟนี้ถูกออกแบบด้วยมาตรฐานเทคโนโลยีจากประเทศจีน อุปกรณ์หลักถูกผลิตในจีน และทางรถไฟถูกผลิตด้วยเทคโนโลยีของประเทศจีน ซึ่งมีความเร็วออกแบบ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางรถไฟความเร็วสูงสายจาการ์ตาบันดุง จะลดระยะเวลาการเดินทางระหว่างเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซีย และเมืองเอกของจังหวัดชวาตะวันตก จากเดิมประมาณ 3 ชั่วโมง เหลือประมาณ 40 นาที อันหนึ่งครับ ทางรถไฟความเร็วสูงจาการ์ตาบันดุงถือเป็นจุดเชื่อมแผนริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ BRI ของประเทศจีน ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์แกนกลางทางทะเลระดับโลกของประเทศอินโดนีเซีย มีกำหนดเริ่มต้นดำเนินงานเดือนมิถุนายน 2023 นี้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี